ครั้งก่อนเราได้เคลียร์ challenge ที่ยากลำบากไปแล้ว ครั้งนี้กลับมาสู่เนื้อเรื่องหลักกับเพลง Boss Chapter 3
โอ้โห โคตรอลังการ ทำนองมันไม่เหมือนกับ Androgynos อันก่อนอะ ว้าว และนี่คือ Lanota Day ที่ 4 โอ้
ก็อย่างที่ว่าไปต้นคลิปเลยครับว่าวันนี้เราจะมาปลดล็อกเพลง Boss ของ Chapter ที่ 3 นั่นก็คือ You Are the Miserable ของชายผู้ที่เคยทำตำนานไว้ใน Dance Rail กับเพลง 1980 BPM ของเขานะฮะ นั่นก็คือ T Plus p a s o Light นั่นเอง เพลงของคนนี้นี่ก็นรกเหมือนกันนะ พอตัวอยู่ครับ พอตัวอยู่ เพลงแรกที่ต้องเล่นก็คือ Androgynos นั่นเอง
Let's go Androgynos
เพลงนี้จริงๆแล้วแบ่งออกเป็น 2 ครึ่งก็คือ Androgynos A และ B แต่เพื่อความสนุกผมขอไม่ตัดเลยแล้วกันให้ดูเต็มๆไปเลยนะครับ
โอ้ Whisper 5ก็เอาเรื่องอยู่นะคนดู ทำเป็นเล่นไปนะ โอ้โห โอ้โห โอ้ แนวกลับหัวกลับหางอย่างนี้อีกอะ โอเค ออกคอมโบ ต่อไปเพลงบอสแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ เคลียร์แอนโดไกนอสอะไร ก็ว่ากันไป ไม่ใช่นี่หว่า จำได้รู้สึกเหมือน มันจะมีแอนโดรไกนอส A กับ B อะฮะ เห็นเขาบอกมาเงี้ยนะ อ้าว แล้วคืออันต่อไปเลย
อย่างที่เห็นฮะ ไม่ให้เตรียมตัวเตรียมใจอะไรเลย มาปุ๊บเล่นปั๊บ ดี
โห มันแบบต่อกันใช่ไหม ก็คือแอนโดไกนอสเมื่อกี้มันเป็น ช่วงแรก drop แรก แล้วนี้น่าจะเป็นช่วง drop 2มั้งนะฮะ เพราะว่า ทำนองมันไม่เหมือนกับแอนโดไกนอสอันก่อนอะผมรู้สึกนะ หรือผมมั่วเองก็ไม่รู้ แต่ผมว่ามันไม่เหมือนกันนะ ไม่งั้นมันจะแยกให้เล่นทำไมอะ เกือบเมื่อกี้ <laughs> ผมเกือบสะบัดผิดด้าน เป็น first try เลย อ๋อ ใช่จริงด้วย2 ครึ่งนะฮะ ผมเดาได้ละ มันคือ drop 2ของแอนโดรไกนอสเมื่อกี้ เฮ้ย2หรือ3วะ ไม่รู้อะ น่าจะ3แล้วมั้ง drop นี้ ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องจำนวน drop ของเพลงเท่าไหร่ ผมจูนไปแค่ตัวเดียวเองมั้งเมื่อกี้ แบบนิดเดียวอะผมว่านิดเดียวอะ เอาละฮะ จอกระพริบกระพริบอย่างนี้ น่าจะเหมือนเดิมแล้วแหละ อันต่อไปบอสจริงๆแน่ๆผมเดาได้แล้วฮะ เนี่ยจูนแต่ตัวเดียวไม่เป็นไร ช่างหัวมัน ถึงเวลาแล้วฮะทุกคน มันจะเกิดอะไรขึ้น ตรงกับบทเมื่อกี้เลย ผมพูดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ตัวนั้นก็บอกมันเกิดอะไรขึ้น เป๊ะฮะโว้ เอา เชดโด โว้ เพิ่มเสียงแป๊บ โว้ โคตรอลังการ เช็ด ว้าว โคตรเฟี้ยว You are the miserable อย่างที่บอกไว้เลยฮะ T plus Pazolite เจ้าเก่า ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล Whisper 6 เป็น First Try ในชาร์ตนี้นะฮะ ฟิกบนวะ เช่นเดิมอย่างทุกคลิปนะครับ ผมจะตั้งใจเล่นก่อนนะคนดู อุ้ย เช็ดเด้ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย Perfect Purify ตั้งแต่ครั้งแรกที่เล่น What โอ้โห ถึงหลายคนจะบอกว่าเพลงมันง่ายก็เถอะนะฮะ แต่ผมพูดเลยนะ ตั้งแต่ผมเล่น Rhythm Game มา ผมไม่เคย Perfect Purify เพลงไหน ตั้งแต่ครั้งแรกแบบ First Try เลยอะ โอ้สุดยอดจริงๆ โอ้ ทำเป็นเล่นไปนะ แคปสักหน่อยดีกว่าเรา เยี่ยมเลยเว้ย <laughs> โอ้ โอ้ เหมือนจะเป็นทางไปต่อ หรือยังไงสักอย่างนะฮะ This is Sparta ว่าไปนู่นแม่ นี่ไง chapter 4 เปิดแล้วนะฮะ โอเค ขอตัวไปปลดล็อก You are the Miserable แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาฮะ
ระหว่างนี้ขอตอบก่อนนะครับ ที่มีคนถามผมไว้ว่าจะเล่น Androgynos ต้องเสียเงินเท่าไหร่ มันไม่ต้องเสียนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงเวอร์ชันเต็มหรือเปล่านะ เพราะถ้าเป็นเวอร์ชันเนี้ยมันไม่ต้องเสีย แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเต็มเนี่ยผมไม่รู้นะฮะ เป็นเวอร์ชันเต็มผมไม่รู้นะ
วู้ ทุกคนครับ ผ่านแล้วครับ Ultra โอ้โห บอกเลยนะฮะว่ารายงานนิดนึงก่อนไปเล่น Master เมื่อกี้ผมเล่น Ultra ฮะ ผมพบกับอนาคตที่ไม่สวยงามเอาซะเลยใน Ultra ฮะ นั่นก็คือ Fix Hell นะฮะ ก็คือ Fix Note ระดับ 3D เหมือนไอไซยาไนท์นั่นนะฮะ ผมเห็นอนาคตนะครับผม ฮะ Master 15 เช่นเดิมนะฮะ เดี๋ยวแอบส่อง challenge มันนิดนึง เอาอีกฮะไอ speed 1นี่อีกฮะช่างหัวมันแล้วกัน มา ผมเรียนรู้จากไอไซยาไนท์แล้วว่า ผมต้องปรับเป็นจูนก่อนเล่น ไม่ว่าจะยังไงก็ตามต้องปรับเป็นจูน เพราะว่ากันตายนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลา ถ้าตายก็ต้องเสียเวลาเริ่มใหม่ มาดูกันนะครับ First try เลย เฮ้ย โอ้โห เริ่มมาก็4ปุ่มแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย สารภาพนะครับว่าแอบไปดูคนอื่นเขาเล่นมาแล้วนิดนึง โอ้ โอ้โห โอ้ What? โห โอเคฮะ ผมรู้สึกถึงความซวยกำลังจะมาเยือนภายในไม่ช้านี้ ฮ่า ตึงตึงตึง โอ้ โห โอ้โห เมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆ ไอ้ freaking hell เออ เมื่อกี้เห็นไหมฮะ freaking hell ยังไงอะ เอาอีกแล้ว ผมว่ายากกว่าไซยาไนด์อย่างที่เขาล่ำลือไว้จริงๆอะ โอ้โห นี่ถ้าผมไม่ปรับจูนผมตายนะเนี่ย โอ้โห ตายแบบตายแน่ๆ บ้าบอ โอ้โห แต่ยังไงก็ตามผมรู้สึกว่า pattern อื่นนอกจากไอ้สไลด์ขึ้นอย่างเงี้ย มันง่ายกว่าไซยาไนด์ความรู้สึกนะ โอเค เจอกันครับ เหนื่อยอีกแล้วครับทุกคน โอ้ คือตอนแรกก็คิดว่าไซยาไนด์นั่นยากแล้วนะ ไอ้นี่ยากกว่าอีก ไซยาไนด์แค่ สะบัดนิ้วเดียวก็จะตายแล้ว ไอ้ freaking hell เนี่ยนะฮะ แล้วผมก็ต้อง ยังไงให้มันทันวะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ อย่างที่เห็นเลย ยาก T plus P4rouxiA เจ้าเก่าทำงานได้ดี Good work T plus P4rouxiA โอเค ก็ไม่มีอะไรพูดมาก เอาเป็นว่าเหนื่อยไปแล้วดีกว่านะครับ
อย่างไรก็ตามนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ เอาไว้เจอกัน Day หน้าครับ เจอกัน
And on and on we'll go.